ศพของลุงผาดตายอยู่ใต้ต้นทุเรียนใหญ่ที่สุดในสวน ร่างเขาถูกทุเรียนหล่นใส่ศีรษะจนกะโหลกยุบ แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ มือลุงผาดยังกำลูกทุเรียนลูกนั้นแน่น และตามตัวมีรอยข่วนเหมือนถูกลากกลับมาจากที่อื่น และใต้ศพลุงผาดมีเศษธูปเก่าๆที่ไหม้ได้เพียงครึ่งเดียว ทิ้งไว้ หลังจากงานศพลุงผาดผ่านไปไม่นาน ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาดำๆเดินวนอยู่ในสวนตอนกลางคืน ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาไม้เคาะต้นไม้ เสียงคนพึมพำว่า อย่ามาเก็บของกู เด็กหนุ่มชื่อบอยซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี ลักลอบเข้าไปเก็บทุเรียนตอนดึก เขากลับมาด้วยทุเรียนลูกใหญ่ในมือ แต่คืนนั้นเองเขาเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาบอกว่าได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างทั้งคืน ได้กลิ่นทุเรียนเน่าหึ่งทั้งที่ในบ้านไม่มีอะไรเลย และสุดท้าย เขาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามือของเขาถูกบาดลึกเป็นรอยแหลมๆคล้ายหนามทุเรียน แม้จะรักษายังไงก็ไม่หาย เขาเริ่มละเมอเป็นภาษาโบราณ ฟังไม่รู้เรื่อง และในฝันเขาเล่าว่าได้เจอชายแก่ในผ้าขาว นั่งใต้ต้นทุเรียน ชายคนนั้นพูดเพียงว่า ของที่แลกไว้ต้องอยู่กับต้น ถ้าเอาไปเจ้าต้องแทนที่มัน คืนถัดมา แม่ของบอยตื่นมาพบว่า เขายืนอยู่หน้าบ้านกำลังพูดคนเดียวกับความมืด แม่รีบพาเขากลับเข้าบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ มือของบอยที่ถือทุเรียนเมื่อวานนี้ ตอนนี้นิ้วเริ่มซีดและเหมือนกำลังเน่าทีละนิ้ว พระที่หมู่บ้านแนะนำให้นำทุเรียนลูกนั้นไปคืน พวกเขากลับเข้าไปในสวนกลางคืนพร้อมกับธูป ทันทีที่ถึงใต้ต้นทุเรียนต้นเดิม เสียงพึมพำก็ดังมาในอากาศ จำไว้อย่ามายุ่งของกูอีก ลมแรงพัดวูบหนึ่ง ทุเรียนในมือบอยหลุดลงพื้นโดยไม่มีใครแตะ ทันทีที่มันตกกระแทกดิน นิ้วบอย